สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้ จะพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อเครื่องบิน McDonnell Douglas ดี ซี เก้า ของสายการบิน Continental Airlines กำลังจะออกเดินทางจากสนามบินในสหรัฐอเมริกา แต่หลังจากที่นักบินนำเครื่องบินทำการบินขึ้นจากสนามบินไปได้เพียงไม่นาน กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ แมคโดเนลดักลาสเป็นบริษัทผลิตเครื่องบินสัญชาติอเมริกัน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการผลิตเครื่องบินในเชิงพาณิชย์และทางการทหาร ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องบินรบรายใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็จะถูกควบรวมกิจการกับโบอิ้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้น พวกเขามีการผลิตและส่งมอบเครื่องบินในเชิงพาณิชย์ให้กับสายการบินทั่วโลกเป็นจำนวนมากกว่า สามพันสี่ร้อย ลำ หนึ่งในลูกค้ารายสำคัญของพวกเขา คือสายการบิน Continental Airlines เป็นหนึ่งในสายการบินที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในอดีต พวกเขาใช้บริการโดยใช้เครื่องบินจาก McDonnell Douglas เป็นเครื่องบินหลักประจำการในฝูงบิน ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน Continental Airlines เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน แปดสิบสอง คน มีกำหนดการออกเดินทางจากท่าอากาศยานเดนเวอร์สเตปเปอร์ตัน มุ่งหน้าสู่เมืองบอยซีในไอดาโฮ ทางตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยใช้เครื่องบิน McDonnell Douglas ดี ซี เก้า ทำการบินในวันนี้ และมีแฟรงค์ สโวเนกเป็นกัปตันในเที่ยวบิน เขามีประสบการณ์การบิน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง โดยเป็นชั่วโมงบินของเครื่อง ดี ซี เก้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ชั่วโมง และตัวเขาเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นเป็นกัปตันเมื่อสามอาทิตย์ก่อนหน้านี้ ในขณะที่ผู้ช่วยของเขา เอ็ดเวิร์ด บรูเชอร์ เพิ่งทำงานกับ Continental Airlines เมื่อสี่เดือนก่อนหน้านี้ และมีประสบการณ์การบิน สามพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง โดยเป็นชั่วโมงบินของ ดี ซี เก้า เพียงแค่ สามสิบหก ชั่วโมงเท่านั้น ตามกำหนดการเดิมนั้น พวกเขามีกำหนดการออกเดินทางจากเดนเวอร์ในเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้า นาที แต่ด้วยสภาพอากาศที่ย่ำแย่จากหิมะที่ตกหนัก ทำให้การเดินทางของพวกเขาต้องถูกเลื่อนออกไป จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ยังคงรอคำอนุญาตจากหอบังคับการบินเพื่อทำการบินขึ้น ซึ่งนอกจากสภาพอากาศที่ย่ำแย่และทัศนวิสัยที่ต่ำแล้ว การจราจรเข้าและออกของสนามบินยังคงวุ่นวายมากด้วยเช่นกัน ในขณะนั้น สนามบินสเตปเปอร์ตันยังไม่มีเรดาร์สำหรับการรายงานตำแหน่งภาคพื้น เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรต้องอาศัยการรายงานตำแหน่งจากนักบินเท่านั้น ในขณะนี้เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ยังคงรอการบินขึ้นที่รันเวย์ สามสิบห้า แอล จนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที พวกเขาก็ได้รับอนุญาตจากหอบังคับการบินให้ทำการบินขึ้นได้ หน้าที่การบังคับเครื่องในวันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยนักบินบลูเชอร์ โดยที่กัปตันสโวเนกทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของเครื่องบิน นักบินทำการเร่งเครื่องเต็มกำลังเพื่อทำการบินขึ้น และดึงหัวเครื่องขึ้นเพื่อทำการไต่ระดับ แต่ทันทีที่ล็อกเครื่องบินพ้นจากพื้น ผู้ช่วยนักบินกลับพบว่า เครื่องบินมีการเอียงไปทางซ้ายมากเกินไป นักบินพยายามดึงเครื่องกลับมาทางด้านขวา แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ไม่ได้ จนสุดท้ายนักบินก็สูญเสียการควบคุมเครื่องบินโดยทันที เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ถลายไปกับพื้นจนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ หลังจากการบินขึ้นได้เพียงไม่นาน หอบังคับการบินไม่รู้ว่าเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ตกกระแทกพื้นไปแล้ว จนกระทั่งได้รับรายงานจากเครื่องบินลำอื่นที่อยู่บนรันเวย์ หอบังคับการบินรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาได้สูญเสียเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ไปแล้ว เขาจึงเรียกหน่วยดับเพลิงและทีมกู้ภัยไปยังจุดเกิดเหตุโดยทันที เมื่อทีมกู้ภัยไปถึง พวกเขาก็ได้พบกับผู้โดยสารบางส่วนกำลังหนีออกจากซากเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุ การช่วยเหลือเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งในเรื่องสภาพอากาศที่หนาวเหน็บจากพายุหิมะ และเครื่องบินเพิ่งเติมน้ำมันมาเกือบเต็มถัง การสร้างประกายไฟจากการตัดซากเครื่องบิน อาจจะทำให้ประกายไฟกระเด็นไปโดนน้ำมันเชื้อเพลิง จนกลายเป็นไฟลุกไหม้ได้ แต่ในที่สุด พวกเขาก็ทำการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้ทั้งหมด ซึ่งพบว่ามีจำนวน ห้าสิบสี่ คน จากจำนวนผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด แปดสิบสอง คน ทีมสืบสวนมาถึงที่เกิดเหตุ และเข้าทำการตรวจสอบเศษซากของเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุ พร้อมกับตรวจสอบสภาพอากาศในขณะที่เครื่องบินทำการบินขึ้นจากสนามบิน ทีมสืบสวนเชื่อว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายน่าจะส่งผลต่ออุบัติเหตุในครั้งนี้ จากการตรวจสอบทีมสืบสวนพบว่ามีหิมะตกและอุณหภูมิก็ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง สภาพอากาศลักษณะนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำแข็งบนรันเวย์ แต่ทีมสืบสวนก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าสาเหตุนี้คือเหตุผลหลักของอุบัติเหตุในครั้งนี้ เพราะมีเครื่องบินหลายลำทำการบินขึ้นและลงจอดในเวลาเดียวกันเป็นจำนวนมาก และไม่พบปัญหาแต่อย่างใด ทีมสืบสวนมีข้อมูลเบื้องต้นว่าเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม บินขึ้นจากสนามบินไปได้เพียงไม่นานก่อนสูญเสียการควบคุม ทำให้พวกเขาสงสัยว่าเครื่องบินจะมีปัญหาที่ระบบแฟลปซึ่งทำหน้าที่ช่วยสร้างแรงยกของเครื่องบินหรือไม่ จากการตรวจสอบพวกเขาพบว่าตำแหน่งของแฟลปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องสำหรับการบินขึ้น ทำให้ทีมสืบสวนเชื่อว่าแฟลปไม่น่าจะใช่สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทีมสืบสวนทำการค้นหากล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน และพวกมันก็ถูกค้นพบอยู่ในสภาพที่ไม่เสียหายมากนัก เจ้าหน้าที่หวังว่าข้อมูลจากกล่องดำจะช่วยให้พวกเขาสามารถไขปริศนานี้ได้ ในขณะที่พวกเขากำลังรอข้อมูลจากกล่องดำที่ถูกนำไปถอดรหัส ทีมสืบสวนจึงเข้าตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินที่ปฏิบัติงานในวันที่เกิดเหตุ เพื่อต้องการทราบรายละเอียดขณะเกิดอุบัติเหตุว่า มีอะไรผิดปกติกับเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม หรือไม่ เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินแจ้งว่า ในขณะที่เขากำลังจัดการจราจรที่สนามบิน เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ก็รายงานตัวว่า พวกเขาอยู่หน้ารันเวย์แล้ว ซึ่งตามปกติแล้ว เครื่องบินทุกลำจะต้องได้รับคำสั่งจากเจ้าหน้าที่จัดการจราจร ในการอนุญาตตั้งแต่การถอยออกจากหลุมจอด และการวิ่งไปตามแท็กซี่เวย์ก่อนจะเข้าถึงรันเวย์ แต่สำหรับเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินไม่รู้ว่า พวกเขาไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร โดยไม่มีคำสั่งจากหอบังคับการบิน ข้อมูลนี้ทำให้ทีมสืบสวนเกิดคำถามสำคัญ พวกเขาคิดว่าเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ข้ามขั้นตอนการละลายน้ำแข็งที่ปีกของเครื่องบินก่อนจะไปถึงรันเวย์ ซึ่งน้ำแข็งบนปีกของเครื่องบินอาจจะส่งผลต่อการสร้างแรงยกของเครื่องบินได้ เครื่องบินทุกลำจะต้องทำการละลายน้ำแข็งก่อนการบินขึ้นทุกครั้งในช่วงที่มีสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทีมสืบสวนจึงสอบถามเจ้าหน้าที่แผนกละลายน้ำแข็งของสนามบินว่า เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม มีการละลายน้ำแข็งก่อนการขึ้นบินหรือไม่ จากหลักฐานการทำงานของพวกเขาพบว่า เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ทำการละลายน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยก่อนเดินทางเข้าสู่รันเวย์ ประกอบกับหลักฐานจากเทปบันทึกเสียงในห้องนักบินก็ระบุว่า นักบินได้นำเครื่องบินเข้าสู่ลานละลายน้ำแข็ง และดำเนินการในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากข้อมูลที่ได้รับทำให้ทีมสืบสวนต้องหาสาเหตุใหม่ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ สนามบินสเตปเปอร์ตันในขณะนั้นมีสองรันเวย์ โดยที่รันเวย์ สามสิบห้า แอล มีไว้สำหรับการบินขึ้น และรันเวย์ สามสิบห้า อาร์ มีไว้สำหรับการลงจอด ทั้งสองรันเวย์มีระยะห่างกัน สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ในตอนนี้ทีมสืบสวนกำลังสงสัยว่า ลมจากปลายปีกของเครื่องบินที่กำลังจะลงจอด อาจจะส่งผลให้เครื่องบินที่กำลังจะบินขึ้น เสียการทรงตัวในขณะทำการบินขึ้น ตามปกติแล้ว เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรจะต้องเว้นช่องว่างระหว่างการลงจอดและการบินขึ้นเป็นเวลา สอง นาที เพื่อหลีกเลี่ยงปรากฏการณ์นี้ ทีมสืบสวนจะได้ตรวจสอบข้อมูลการบินขึ้นและการลงจอดที่สนามบินในขณะเกิดอุบัติเหตุ พวกเขาพบว่า ก่อนการบินขึ้นของเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม เป็นเวลา สาม นาที มีเครื่องบิน เจ็ดหกเจ็ด ของสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ลงจอดที่สนามบิน ทีมสืบสวนจึงได้เริ่มคำนวณน้ำหนักของเครื่องบิน ความเร็วลม และทิศทางของกระแสลมของเครื่องบิน เจ็ดหกเจ็ด แต่ก็พบว่าเครื่องบินของเดลต้าแอร์ไลน์ไม่สามารถสร้างแรงลมปลายปีกที่เดินทางไปได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมตรได้ และไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการบินขึ้นของเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ในตอนนี้ทีมสืบสวนจึงได้ย้อนกลับมาตรวจสอบไทม์ไลน์ของเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม อีกครั้ง พวกเขาพบว่าเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ทำการละลายน้ำแข็งเสร็จในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ตามปกติแล้วพวกเขาจะต้องบินขึ้นภายในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีหลังจากการละลายน้ำแข็ง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำแข็งกลับมาเกาะที่บริเวณปีกเครื่องบินอีกครั้ง ลานละลายน้ำแข็งจึงมักตั้งอยู่บริเวณใกล้กับรันเวย์เพื่อให้เครื่องบินที่ทำการละลายน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยทำการบินขึ้นให้เร็วที่สุด ทีมสืบสวนจึงได้ย้อนกลับไปฟังเทปบันทึกการสนทนาในห้องนักบินอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบว่า เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม บินขึ้นภายในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีหรือไม่ จากการตรวจสอบทีมสืบสวนพบว่า พวกเขาใช้เวลา สิบสอง นาทีในการเดินทางจากลานละลายน้ำแข็งเข้าสู่รันเวย์ สามสิบห้า แอล ในขณะนั้นมีเครื่องบินอีกสองลำกำลังต่อคิวเพื่อทำการ take off ออกจากสนามบิน จนกระทั่งเวลาผ่านไป สิบแปด นาทีหลังจากการละลายน้ำแข็ง เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ก็ถึงคิวที่จะทำการบินขึ้น นักบินคาดหวังว่าพวกเขาจะเป็นคิวต่อไป แต่เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรคิดว่าเที่ยวบินถัดไปที่จะบินขึ้นคือ Continental ห้าเก้าสี่ ซึ่งเป็นเครื่องบินลำที่อยู่ข้างหลังพวกเขา เจ้าหน้าที่จึงได้สั่งการให้เที่ยวบิน ห้าเก้าสี่ ทำการแท็กซี่เข้าสู่รันเวย์แทน แต่ก็ไม่มีการตอบรับจากเที่ยวบิน ห้าเก้าสี่ เนื่องจากพวกเขากำลังละลายน้ำแข็งและทำการดับเครื่องยนต์และปิดวิทยุอยู่ หอบังคับการบินคิดว่าเที่ยวบิน ห้าเก้าสี่ อาจจะมีปัญหาบางอย่าง จึงยังไม่พร้อมสำหรับการบินขึ้น เมื่อไม่มีการตอบรับ หอบังคับการบินจึงสั่งให้เที่ยวบิน แปดเจ็ดห้า ซึ่งอยู่ในคิวถัดไป ขับอ้อมเที่ยวบิน ห้าเก้าสี่ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ที่จอดรออยู่ เข้าสู่รันเวย์แทน นักบินพยายามแจ้งหอบังคับการบินว่า พวกเขาคือเที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม และเป็นคิวแรกที่จะเข้าสู่รันเวย์ในตอนนี้ เจ้าหน้าที่ควบคุมกลับไปเช็คตารางคิวในการแท็กซี่และก็ประหลาดใจว่า เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร จากการตรวจสอบเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน ทีมสืบสวนพบว่า นักบินไม่ได้ขออนุญาตหอบังคับการบินทำการแท็กซี่เครื่องบินเข้าสู่รันเวย์ ทำให้เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินไม่มีข้อมูลของพวกเขาบนแท็กซี่เวย์ แต่หลังจากการบินขึ้นของเที่ยวบิน แปดเจ็ดห้า หอบังคับการบินจึงสั่งให้เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ทำการแท็กซี่เข้าสู่รันเวย์และอนุญาตให้บินขึ้นได้ ซึ่งพวกเขาต้องจอดรออยู่กลางหิมะถึง ยี่สิบเจ็ด นาที คำถามที่ตามมาคือ ในช่วง เจ็ด นาทีที่เกินมานั้น เป็นสาเหตุทำให้เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม เกิดอุบัติเหตุได้หรือไม่ ทีมสืบสวนจึงได้เริ่มคำนวณปริมาณน้ำแข็งที่เริ่มเกาะบนปีกเครื่องบินใหม่ จากการคำนวณในช่วงเวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีก่อนการ take off พวกเขาพบว่าสามารถมีปริมาณน้ำแข็งเกาะบนปีกเครื่องบินหนาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามหก นิ้ว ซึ่งไม่น่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ จากผลการคำนวณ ทีมสืบสวนจึงได้เข้าสอบถามกับบริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน ซึ่งทางแมคโดเนลดักลาสได้ให้คำตอบว่า ปริมาณน้ำแข็งเพียงชั้นบางๆ ก็อาจจะส่งผลต่อการบินได้เช่นกัน นักบินจะต้องเพิ่มความเร็วในการบินมากขึ้น ในกรณีนี้ พวกเขาจะต้องบินด้วยความเร็วมากกว่าเดิม ยี่สิบ นอต เพื่อให้การ take off เป็นไปได้อย่างปลอดภัย แต่จากการตรวจสอบข้อมูลจากกล่องดำ ทีมสืบสวนพบว่า เครื่องบินบินด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า นอต ซึ่งมากกว่าความเร็วในการบินขึ้นของ ดี ซี เก้า ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นอต ด้วยความเร็วนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับการ take off ถ้าอย่างนั้นอะไรคือสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ หลังจากที่ทีมสืบสวนเริ่มมาถึงทางตัน พวกเขากลับพบข้อมูลอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ องศาการเชิดหัวของเครื่องบินในขณะทำการบินขึ้น นักบินผู้ช่วยเชิดหัวเครื่องขึ้นมากกว่าองศาการบินปกติถึงสองเท่า ทำให้เครื่องบินมีแรงต้านมากกว่าเดิม และส่งผลให้ความเร็วของเครื่องบินลดลง ประกอบกับน้ำแข็งที่เริ่มเกาะบริเวณปีกมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณปีกด้านซ้าย ทำให้หลังจากการบินขึ้น เครื่องบินเริ่มสูญเสียแรงยกบริเวณปีกด้านซ้าย นักบินพยายามแก้ไขสถานการณ์ แต่ด้วยความสูงที่อยู่จากพื้นไม่มากนัก การแก้ไขสถานการณ์ก็ยิ่งยากขึ้น เครื่องบินเริ่มเอียงไปทางซ้ายอย่างหนักจนปีกถลายไปกับพื้น และทำให้กลายเป็นเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ คำถามต่อมาคือ ทำไมนักบินถึงก่อความผิดพลาดได้ขนาดนี้ จากการตรวจสอบประวัตินักบินทั้งสองคน ทีมสืบสวนพบว่า นักบินผู้ช่วยมีประวัติที่ไม่ค่อยดีมากนัก เขาเคยสอบตกในด้านมาตรฐานการบิน รวมถึงเคยฝ่าฝืนคำสั่งจากหอบังคับการบินในการลงจอดอีกด้วย นอกจากนี้ตัวเขาเองก็ไม่มีประสบการณ์กับเครื่องบินขนาดใหญ่อย่าง ดี ซี เก้า มากนัก เขามีประสบการณ์กับเครื่องบินรุ่นนี้เพียงแค่ สามสิบหก ชั่วโมงเท่านั้น ในขณะที่กัปตันสโวเนกเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นเป็นกัปตันได้เพียงแค่ สาม อาทิตย์เท่านั้น นักบินทั้งสองคนเพิ่งเคยบินด้วยกันเป็นครั้งแรก และทั้งคู่ไม่เคยขับเครื่องบินท่ามกลางหิมะ ทีมสืบสวนให้ความเห็นว่ากัปตันเองก็จัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ไม่ดีมากนัก เขาไม่แก้ไขสถานการณ์ตอนที่ผู้ช่วยนักบินทำผิดพลาดจนกลายเป็นเหตุหายนะเกิดขึ้น ทีมสืบสวนให้ความเห็นเพิ่มเติมว่า หากนักบินลดองศาการบินขึ้นพวกเขาก็น่าจะบินผ่านไปได้ หรือหากไม่มีน้ำแข็งเกาะบนปีกเครื่องบินองศาการบินขึ้นของพวกเขาก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเช่นเดียวกัน แต่เมื่อมีสองเหตุเกิดขึ้นพร้อมกันมันก็กลายเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ